1 วันของครูพิลาทิสที่สอน 5 คลาส และไปออกกำลังกายเองอีก 2 คลาส ก็ต้องเริ่มต้นด้วยอันนี้เลย เป็นเมนู breakfast ที่ทำง่ายมาก 2 นาทีเสร็จแล้วเราก็ชอบทำ
และนี่ก็เป็น protein powder ที่เราชอบเหมือนกันมัทฉะแล้วก็ superfood dairy full ใส่เข้าไปเลยในเครื่องปั่นจูบู เอาให้เนียนเอาให้ smooth โรยกราโนล่าตกแต่งอีกหน่อยเลิศแหละ มีแรงออกไปสอนคลาสเช้า 2 คลาสแล้วค่ะ นี่เลยมาที่ Empire Tower
สอนเสร็จก็ไปออกคลาส mat พิลาทิสต่อ แล้วก็ค่อยสอน private ต่ออีก 1 คลาส
แล้วก็ว่ามาเติมพลังที่ M Quartier เพราะว่ามีสอนต่ออีก 2 คลาสนะ
เติมกาแฟเข้าร่างเป็นแก้วที่ 2 ของวัน แล้วก็ช้อปปิ้งต่อนิดนึง
มาไปเตรียมตัวสอนก่อนอีก 2 คลาส
3 โมง4โมงต่อกันรัวๆ เสร็จแล้วไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่างานไปที่ One Bangkok ไปออกกำลังกันต่อ โอ้โห ขยันเกินแหละเย็นนี้มาเล่น X-Former กับพี่เบเบ้ <laughs> อุ้ยไอดอลในใจ เล่นเครื่องนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วแต่เหนื่อยกว่าครั้งแรกเยอะเลย หลังจากนั้นก็มาดินเนอร์นะอาหารเกาหลีเกาใจอร่อยสุดๆสภาพก็คือยมแต่ของก็ต้องกินเสร็จแล้วก็จบด้วยหาของหวานปิดท้าย
สุด